อัปเดตรายละเอียดของเช็ครอบ 3 1,400 เหรียญล่าสุดนะคะ เด็กผู้ใหญ่และผู้สูงวัย ใครบ้างที่จะได้รับเช็คในรอบนี้ และจะได้รับเช็คคนละเท่าไหร่ ข่าววัคซีนโควิด -19 ล่าสุด CEO ของบริษัท Johnson Johnson เผยว่า มีแนวโน้มสูงนะคะ ที่วัคซีนโควิด -19 อาจจะต้องมีการฉีดเป็นประจำทุกๆปี ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์หลายท่านเชื่อว่าโควิด -19 จะกลายเป็น endemic disease คล้ายๆกับ flu หรือว่าโรคไข้หวัดใหญ่ หมายความว่าโควิด -19 จะไม่หายไปไหน และจะอยู่กับเราไปอีกนาน เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนทุกๆปีจึงมีความจำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้มีการระบาดในวงกว้างในอนาคตนะคะ ผู้บริหารของบริษัท Walgreens เผยว่า 60% ของพนักงานและ 20% ของผู้ที่อาศัยอยู่ที่ Nursing Home ปฏิเสธที่จะรับวัคซีนโควิด -19 เหตุผลคืออะไร เรามาฟังกันค่ะ มาถึงวันนี้มีชาวอเมริกันกว่า 27 ล้านคนนะคะ ที่ได้รับวัคซีนโควิดเข็มแรกไปแล้ว ใครได้รับวัคซีนไปแล้วบ้าง เรามาดูสถิติของ CDC กันค่ะ สำหรับคนที่จะเคลมเงินเกษียณ Full Benefits ในปีนี้เป็นปีแรก จะได้รับเงินเท่าไหร่ ใครอยากรู้ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต Stimulus Check 3 ประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ค่ะ ในทุกๆวันลีก็จะมารวบรวมสรุปข่าวสารต่างๆ ที่สำคัญสำคัญในอเมริกานะคะ แล้วก็รายงานให้คุณฟังอย่างเข้าใจง่าย แล้วก็ชัดเจนที่สุด หากใครชอบหรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์ต่อตัวคุณ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ส่วนใครไม่อยากพลาดอัปเดตสำคัญสำคัญต่างๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ด้านล่างด้วยค่ะ อัปเดต stimulus check รอบ 3 ล่าสุดนะคะ ที่รายละเอียดได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วในเมื่อช่วงหัวค่ำของวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งก็ยังคงเพดานรายได้ของผู้ที่มีสิทธิ์รับเช็คไว้เท่าเดิมนะคะ เหมือนกับรอบที่ 1 แล้วก็รอบที่ 2 นั่นก็คือ ผู้ใหญ่ที่มีรายได้ต่ำกว่า 75,000 เหรียญต่อปี และคู่สมรสที่มีรายได้รวมกันต่ำกว่า 150,000 เหรียญต่อปี จะได้รับเช็ครอบ 3 จำนวนเต็ม 1,400 เหรียญ ซึ่งรายได้ที่ว่านี้จะดูจากการเสียภาษีของคุณในปี 2020 เป็นหลักนะคะ ตามที่ระบุไว้ในข้อเสนอล่าสุด และหากคุณไปทำภาษีปี 2020 ช้า จะมีการอ้างอิงการจ่ายเงินส่วนนี้จากการเสียภาษีของคุณในปี 2019 แทน สำหรับคนที่มีรายได้สูงกว่ากำหนดในปี 2019 และมีรายได้ลดลงในปี 2020 ลีก็แนะนำให้คุณรีบไปทำ tax 2020 นะคะ เพื่อที่คุณจะได้รับเงินช่วยเหลือรอบ 3 ส่วนคนที่มีรายได้ต่ำในปี 2019 และมีรายได้สูงกว่ากำหนดในปี 2020 คุณก็สามารถรอทำ tax 2020 ทีหลังได้นะคะ เพื่อที่ทางการจะได้อ้างอิงข้อมูลการเสีย tax ของคุณในปี 2019 และคุณก็จะได้รับเงินช่วยเหลือรอบ 3 ส่วน dependent ทั้งเด็กผู้ใหญ่รวมไปถึงบุคคลพิการ จะได้รับคนละ 1,400 เหรียญเช่นเดียวกัน และสำหรับบุคคลที่มีอายุมากกว่า 65 ปี ที่รับเงิน SSI หรือ SSDI อยู่ และได้รับเงินช่วยเหลือในรอบแรกและรอบที่ 2 คุณก็จะได้รับเช็ค 1,400 เหรียญในรอบที่ 3 นะคะ เมื่อมีการผ่านออกมา สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเช็คในรอบที่ผ่านมา และมีคุณสมบัติที่เหมาะสม ก็สามารถไปเคลมเป็น Recovery Rebate Credit ได้นะคะ ในการทำภาษีปี 2020 ที่จะเริ่มต้นเป็นวันแรกในวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ไปต่อกันที่ข่าววัคซีนโควิด -19 ล่าสุดนะคะ CEO ของบริษัท Johnson Johnson ได้เผยว่า ผู้คนอาจจะต้องได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 เป็นประจำทุกๆปี เหมือนกับการรับ flu shot ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เพราะเชื้อโคโรนาไวรัสอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆปีนะคะ ก่อให้เกิดโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆ จึงต้องมีการอัปเดตวัคซีนประจำปี เพื่อป้องกันการระบาดในอนาคต ทางด้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบาดหลายท่านก็ได้กล่าวว่า มีความเป็นไปได้สูงมากนะคะที่โควิด -19 จะกลายเป็น endemic disease หรือโรคประจำท้องถิ่นที่จะอยู่กับเราตลอดไป ทางการสาธารณสุขจึงต้องคอยเฝ้าดูสายพันธุ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น เพื่อที่จะสามารถทำการผลิตวัคซีนมาป้องกันโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆออกมาได้ในอนาคตนะคะ ส่วนอัปเดตของวัคซีนโควิดของบริษัท Johnson Johnson ตอนนี้ก็กำลังรอการรับรองจาก FDA องค์การอาหารและยาสหรัฐอยู่ ซึ่งหลังจากได้รับการรับรองทาง Johnson Johnson ก็คาดว่าจะมีการส่งมอบวัคซีนจำนวนกว่า 100 ล้านโดสให้กับสหรัฐอเมริกานะคะ ก่อนสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งวัคซีนที่ว่านี้ก็จะเป็นวัคซีนเข็มเดียวนะคะ ฉีดทีเดียวจบ แต่ถึงอย่างไรก็ตามทาง Johnson Johnson ก็ได้เผยว่าทางบริษัทตนกำลังทำการค้นคว้าวิจัยวัคซีน 2 เข็มอยู่ และคาดว่าจะเผยผลการทดลองมาให้ทุกคนทราบในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2021 ในขณะที่ผู้คนมากมายกำลังเข้าคิวต่อแถวเพื่อรับวัคซีนโควิด -19 ผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ใน nursing home หรือสถานบริบาลผู้สูงวัย กลับมีความเห็นที่ต่างนะคะ ต่อการรับวัคซีนโควิด จากการสำรวจ nursing home ในสหรัฐกว่า 11,000 แห่งของ CDC พบว่า 60% ของพนักงานที่ทำงานที่ nursing home และ 20% ของผู้สูงวัยที่พักอาศัยอยู่ที่ nursing home นั้น ปฏิเสธที่จะรับวัคซีนโควิด -19 เหตุผลก็เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้ไม่เชื่อว่าวัคซีนจะใช้ได้ผล และไม่คิดว่าเชื้อไวรัสจะแพร่กระจายได้ง่ายจากคนสู่คน มาถึงวันนี้นะคะ มีชาวอเมริกันมากกว่า 27 ล้านคนที่ได้รับวัคซีนโควิด -19 เข็มแรกไปแล้ว และมากกว่า 6 ล้านคนนะคะ ที่ได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม ทาง CDC ก็ได้เผยสถิตินะคะว่ากลุ่มคนที่ไปรับวัคซีนในช่วงกลางเดือนธันวาคมถึงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา ถ้าแบ่งเป็นเพศ เป็นเพศหญิงถึง 63% หากแบ่งเป็นช่วงอายุ 55% เป็นบุคคลที่มีอายุมากกว่า 50 ปี ส่วนทางด้านชาติพันธุ์นะคะ 60% เป็นคนผิวขาว 11.5% เป็นกลุ่มฮิสแปนิก 6% เป็นชาวเอเชีย 5% เป็นกลุ่มคนผิวสี และ 2% เป็นกลุ่มชนพื้นเมืองอเมริกัน วันนี้ลีก็ขอถามทุกคนนะคะว่า คุณไปรับวัคซีนโควิด -19 แล้วหรือยัง ช่วยกันพิมพ์เข้ามาเยอะนะคะ ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เราไปต่อกันที่เรื่องของเงิน Social Security นะคะ สิ่งแรกที่ทุกคนควรจะรู้ก็คือสำหรับบุคคลที่เกิดในช่วง 1943 ถึง 1954 จะสามารถเคลม full benefits ได้ตอนอายุ 66 ปีเต็ม ส่วนคนที่เกิดในช่วงปี 1955 ถึง 1959 จะสามารถเคลม full benefits ได้ตอนอายุ 66 ถึง 67 ปีนะคะ ขึ้นอยู่กับปีเกิดของคุณ และสำหรับคนที่เกิดหลังปี 1960 หรือว่าหลังจากนั้นนะคะ คุณจะสามารถเคลม full benefits ได้ก็ต่อเมื่ออายุ 67 ปีนะคะ ซึ่งอย่างที่เล่าไปในคลิปที่แล้วว่า อายุ 67 ปีสำหรับการรับเงินเกษียณแบบเต็มๆ อาจจะมีการเลื่อนอายุนี้ให้มากขึ้นในอนาคตข้างหน้า อาจจะเป็น 68 69 หรือว่า 70 ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทราบได้ แต่เหตุที่ต้องเลื่อนก็เพราะว่าทาง Social Security กำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินนะคะ งบประมาณไม่เพียงพอสำหรับการแจกจ่ายเงินส่วนนี้ในอนาคตทำให้อาจจะต้องมีการบริหารจัดการ รวมไปถึงเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของผู้ที่จะมีสิทธิ์รับเงินส่วนนี้ในอนาคตนั่นเอง ซึ่งสุดท้ายแล้วจะมี UPDATE อะไร ลีก็จะมารายงานให้ทุกคนได้ทราบนะคะ และสำหรับผู้ที่จะเคลม full benefits ในปี 2021 ปีนี้เป็นปีแรก คุณจะได้รับเงินสูงสุด 3,113 เหรียญต่อเดือนนะคะ และหากคุณอายุ 70 ปีในปีนี้ และจะเคลมเงินโซเชียลปีนี้เป็นปีแรก คุณจะได้รับสูงสุดถึง 3,895 เหรียญต่อเดือน ลีก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อคุณไม่มากก็น้อยนะคะ หากใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย